กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม XX จังนะครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้เรามาอยู่ในเกม Onmyoji ซึ่งวันนี้เราจะมาสุ่มเรท Suzuka Gozen นะครับผมระดับ SSR นะครับผมซึ่งอยู่ข้างเซเมนี่เอง แต่ว่าอันนี้เป็นกิจกรรมนะสำหรับตัวที่คลิกเข้าไป กิจกรรมมันเล่นยังไง กิจกรรมตีบอสธรรมดาเพื่อรับของรางวัลนะครับผมแต่ก่อนอื่นผมก็ยังไม่รู้หรอกว่า มันเล่นยังไง มันมีทริคอะไรไหมที่จะต้องทำนะครับผมแต่ก่อนอื่นเราก็มองไปที่ของรางวัลก่อนเลย เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมพร้อม skin ของมิเคสึ SP นะครับผมซึ่งดูแบบดูแพงมากเลย ก็มันก็จ่ายประมาณนี้นะเออแพงไม่แพงก็ดูเอานะครับผมอ่ะแล้วก็การแลก SSR แล้ว SP ฟรี1ตัวไม่ฟรีหรอกนะครับผมแค่หามาแลกผมก็ตีไปคร่าวๆว่ามันตียังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็ตีทำแต้มเอานะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมอื่นเข้ามาก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับตัวใหม่ที่เข้ามาก็จะมีกิจกรรมนี้ตลอดเป็นการบริจาคเศษภาพที่ตามสุ่มนะครับผมถ้าใครบริจาคได้เยอะที่สุดก็จะได้อาจจะได้อันดับติดอันดับแล้วก็จะได้ของรางวัลที่มันดีมากนะครับผมดีมากยังไงนะครับผมของรางวัลก็ตามนี้นะครับผมตามแรงเลย จะได้เศษประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็เราไม่ใช่สายเปย์นะครับผม <laughs> มาแล้วก็มันจะมีกิจกรรมอื่นกิจกรรมที่แชร์วิดีโอนี้นะครับผมจะได้เศษยันสีฟ้ามา1ยันแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมที่โยนถั่วหาเศษชิกิงามินะครับผมเพิ่มขึ้นเป็น5เท่าเลยนะครับผมจะโยนได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะมาดูในการสุ่มนะครับผมสุ่มผมต้องขอโทษจริงๆนะครับผมไม่ได้ผมไม่ได้สะสมยันเลยซึ่งมันมาเร็วมากนะครับผมคือผมพยายามคือผมรู้ข่าวว่ามันจะมาปุ๊บผมยังไม่ได้เตรียมยันอะไรเลยนะครับผมก็มันให้ข่าวมาอาทิตย์2อาทิตย์เองอ่ะมันจะทำไงได้เนาะไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้เราจะมาสุ่มID 2 ID นะครับผม ID ละ30ใบให้ทุกคนดูนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้สะสมเลยขออภัยด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเล่นกิจกรรมไปเรื่อยๆเราจะได้ยันมาเปิดเรื่อยๆนะครับผมก็อัดให้แค่30ใบเนาะแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวผมสุ่มทีหลังโดยไม่ได้อัดคลิปนะครับผมก็ถ้าใครได้ตัวไหนก็ขิงผมก็ได้นะเพราะว่าผมก็คิดว่าผมน่าจะไม่ได้เพราะว่ามียันอยู่แค่นี้นะครับผมยันกับหยกอยู่แค่นี้อ่ะโอเคเราไปสุ่มกันเลยนะครับผม ID สำรองผมนะครับผมตัวนี้เป็น ID สำรองผมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะสุ่มไปเลยว่าจะโอเคจะได้หรือเปล่านะครับผมมีแบบ อันนี้หมดหรือยัง จริงๆผมเป็นคนชอบวาดนะครับผมอ่ะวาดเอาก็ได้นะครับผม วาดเอานะครับผม โก เซน เส้น ใช่ปะวะ <laughs> ดูไม่เหมือนเลยอะ จะได้ไหมนะครับผม โอ้น้องแมว นะครับ ไป ถ้าได้นี่ถือว่า ดวงดีมากนะครับผมถ้าได้ตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้นะครับผมเพราะยันมีแค่นี้นะครับผม อ่ะอู้3ดาวก็เยอะนะที่ได้ นะครับ เอาระดับ R <laughs> วันนี้จะมาซอฟๆหน่อยมาเร็วๆหน่อยเพราะว่ายันมีนิดเดียวเองโอเค ได้ระดับ SR ตัวเดียว <laughs> ดูจากตรงนี้แล้วก็น่าจะเกลือนะครับผมอ่ะ ไปเลยนะครับผม โอเค เรทนี้ไม่ได้หวังอะไรนะครับผมไม่หวังอะไรอยู่แล้วผมแค่ เล่นตามกิจกรรมเฉยๆตอนนี้ผมแค่อยากได้ของมาอัพแค่นั้นเองนะครับผม อ่ะ ก็ดูไปเพลินๆนะครับผม เพราะผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะช่วงนี้งานเยอะมากก็ ลงนิดหน่อยก็เอานะครับผม เฮ้ยอาล้วนปะเนี่ย อาอีกแล้ว เฮ้ย SR ตัวเดียวอีกแล้วอ่ะ อ่ะสุ่มยก ฟุบฟุบ ฟุบ ชอบวาดอะไรที่มัน ดูไม่รู้เรื่องนะครับผม ช่วงแรกอ่ะจะได้บ่อยอยู่สำหรับคนผู้เล่นใหม่ๆนะแต่ผม เล่นได้มานานนานประมาณนึงแล้วแหละก็เลย มันหมดดวงแล้วแหละนะครับผม โอ้โห เฮ้ยได้ โอ้ได้โอเทนงู เดี๋ยวนะผมได้หลายรอบมากเลยอ่ะไอดีสำรองเนี่ยผมได้ หลายตัวมากเลยโอเทนงู SP โอเค ก็ถือว่าคุ้มนะครับผม30ใบแล้วก็ได้มาตัวนี้นะครับผม อ๋อตกใจหมดเลย โอ้4ดาว โอเคนะครับผม ก็คุ้มนะครับผมได้มา30ใบได้มาก็ถือว่าคุ้มสุดแล้วนะครับผม <laughs> คุ้มเท่าที่จะคุ้มแล้วนะที่เราสะสมยันถ้าเกิดผมสะสมอาทิตย์เดียวเองนะเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าสะสม 2-3 อาทิตย์ก็จะได้มาเปิดอยู่ 50-60 ยันอยู่นะครับผม ไปต่อทีละใบนะครับผม ฮึบ โอเค ไม่เป็นไร ไม่ต้องการนะครับผม สุ่มยกนะครับผม ก็ยังดีที่ได้นะครับผม เนนมาอีกแล้ว แต่ก่อนเนนมีประโยชน์มากเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ มีชูเทน เข้ามาแล้วเนน drop ไปเลย โอเค โอเค ใบสุดท้ายแล้วนะครับผม เราจะไป ID หลักเลย ID หลักผมกลัวไม่ได้จังเลยอ่ะ 30 ใบเหมือนกันนะ โอเค ได้โอเทนงู SP มานะครับผม ได้โอเทนงู SP มา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไหนอะ นี่ไง นะครับผม จริงๆผมมี skin น้องอยู่เนาะ skin นี้นะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดู ID หลักกันเลยนะครับผมว่าจะได้หรือเปล่า จะเกลือหรือเปล่านะครับผม ID สำรองเรา ได้โชคได้ลาภไปแล้วนะครับผม ถึงจะไม่ได้ใช้งานถ้าเราเอาไปย่อย <laughs> ถ้าไปย่อยมันก็มีประโยชน์กว่านะ เอาจริงนะครับผม ก็คือดีกว่าไม่ได้ไง มา ID หลัก ID หลัก ภาพสวยมากเลย อัปเดตใหม่นะครับผม เป็น ทางฝั่งปีศาจจิ้งจอก ราชาปีศาจ แล้วก็ ปีศาจท้องทะเลนะครับผม อ๋อ ผมเหมือนผมเห็นภาพหนึ่งที่มัน สื่อถึงว่า ไอ้ ทามาโมะกับ เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะครับผม ทามาโมะกับเอ็นมุสุบิมีความเกี่ยวพันกัน ไม่รู้ว่าพันยังไงนะครับผม เหมือนจะ รู้จักกันนะครับผม ดูจากภาพตรงไอ้นี้นะ ยังไม่เคยเข้ามาเลยตรงเนี้ย โอเค รับรางวัลทั่วไปก่อนนะครับผม โอ้ ได้หยกด้วย เฮ้ย ได้หยกเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับผม เผื่อ มันมีให้เราที่จะแลกนะครับผม โอเค อันนี้เราแลกโดยไม่ต้อง สนใจนะครับผมว่าอันนี้มันได้ยาก แต่ว่าตังเราหาได้ง่ายอยู่แล้ว โอเค ไม่มีแล้ว ขอเสียเวลาแป๊บนึงนะ โอเค มาสุ่มต่อนะครับผม สุ่มต่อกับ ID หลักของเราจะได้ไหมนะครับผมจะ ได้ตามที่หวังไว้ไหมนะครับผม เก็บของรางวัลก่อนเนี่ยได้รางวัลเยอะมากนะครับผมกิจกรรม มาสุ่มกันเลยนะครับผม 30 ใบนะครับผมไป ฟุบ <laughs> ตามจินตนาการล้วนๆนะครับผม ไปเลย ฮึบ น้องหอยนะครับผม เฮ้ยระดับ R เฮ้ย คามิไมนะครับผม โอเค ก็ SR ก็ถือว่า ออกบ่อยอยู่นะ บ้อง พี่บ้อง โอเค อันแรกคือลองเชิงนะครับ <laughs> คือลองเชิงไปต่อนะครับผม ซึบ ฮึบ ได้ไหมได้ไหม กับปะนะครับผม เฮ้ยอย่าสโลนานดิ ใจมันหวั่นๆ <laughs> เฮ้ยระดับ R ล้วนๆเลย เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ตัวนี้มาอีกแล้วนะครับผม เงียบนะครับผม เงียบเลยนะ ยังมีตัว R โผล่มาหนึ่งตัวนะ ไปต่อนะครับผม อันสุดท้ายแล้วช็อตสุดท้ายแล้วไป ฮึบ กุสะ3ดาว โหระดับ R ระดับ R ไอดีนี้ได้เยอะแล้วไงมันไม่ให้หรอก โอ้ตัวนี้นะครับผม ตัว PVP โหดอยู่ สายสถานะ โอ้ไม่ได้นะครับผม ID นี้ไม่ได้เลย แต่ก็ไม่ได้ เสียใจนะครับผมเพราะว่าเราจะสุ่มไปทีละใบ เราเล่นกิจกรรมเราได้มาเราก็สุ่มไปทีละใบนะครับผม อาจจะได้ใน ช่วงไหนช่วงหนึ่งนั่นแหละครับผม ปึ๊บ โอ้ ได้น้องหนอนชาเขียวนะครับผม โอ้โห ได้แรคคูน <laughs> summon summon เพิ่ม อ๋อ อดเบย อดเบยนะครับผม ไป ยกต่อนะครับผม ยกต่อเลย ถ้าจะเกลือเว้ย เฮ้ย โดมิกิ ฟึบ เฮ้ย น้องวาน ระดับ SR ก็ออกบ่อยนะ ก็ออกบ่อยอยู่นะครับผม อ้าว ตกใจ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ รอบที่แล้วเราได้เยอะแล้วไง รอบนี้ไม่ได้นะครับผม <laughs> ไอดีนี้ อ่ะ ไปเลยช็อตสุดท้ายนะครับผม ฮึบ ไม่ได้นะครับผม อ่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ 30 ใบ ยังไงถือว่าได้มาตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมดีกว่าไม่ได้เลยนะ เพราะว่า ผมสุ่มมาได้มาบ่อยแล้วไง ก็คือช่วงนี้มันอาจจะได้ยากหน่อยสำหรับ ID ผมนะ ก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันนะครับผมกิจกรรมนี้แจกรางวัลเยอะมากสำหรับกิจกรรมของSuzuka Gozen นะครับผมเป็นกิจกรรมที่ มีทั้ง อันเนี้ยเราสามารถเลือกทางได้ว่า พนันว่าทีมไหนจะชนะนะครับผม แล้ว เราก็ต้องดูความจำเป็นด้วยดู damage แล้วก็ดูมิตามะ ว่าอันไหนน่าจะชนะมากกว่านะครับผมอ่ะ ในส่วนนี้ก็คือกิจกรรมที่เราต้องเลือกด้านซ้ายมือก็จะเป็นการตีบอสก็ไม่ยากนะครับผมง่ายๆนะครับผมในช่วงเริ่มต้น ด้านขวาก็จะเป็นผมจำไม่ได้เป็นการเลือก rune นะครับผมเลือกไว้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเลือกไว้ทำไมนะครับผมยังไม่ได้ไปอ่านมาเลยนะครับผมถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผมอ่ะ ก็ อย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆนะเพราะว่ามันมี หมดวันถึงวันไหนก็จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ตลอดเลย ก็ แล้วแต่บางอันนะครับผม summon ถึงวันนี้กิจกรรมถึงวันนี้นะครับผมก็จะมีบอกในกิจกรรมอยู่แล้วว่ามันถึงวันไหนโดยที่เราคลิกตรงนี้นะครับผม มันบอกว่าถึงวันที่ 14 ใช่เหรอ 14 จุลี่อ๋อเยอะเหมือนกันนะเอ้ยไม่เยอะเนี่ยก็หลายวันอยู่นะครับผมในการเล่นกิจกรรมนี้ ก็อย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆนะครับผมเพราะว่า แลก SSR SP ได้ด้วยนะครับผม เล่นตั้งแต่ตอนนี้จะได้แลกไวๆนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปแรกของรางวัล SSR SP นะครับผมบ๊ายบายครับผม <laughs>